สวัสดีค่ะ มื้อนี้ข้อยได้เมนูตุ๋นมะระกระดูกหมูอ่อนค่ะ มะระกะเอาในเอาเม็ดมันออกเรียบร้อยแล้ว ข้อยกะเอามาล้าง เอามาถู เอาเกลือมาถูค่ะ จนแล้วเบิดแล้วจั่งเอาไปล้างน้ำจักสองสามน้ำค่ะ พอแต่เอามะระไปล้างเรียบร้อยแล้วกะแช่น้ำไว้จักหน่อยหนึ่งค่ะ แล้วข้อยกะมาแต่งกระดูกหมูค่ะ พอแต่งกระดูกหมูเรียบร้อยแล้ว เอาไขมัน เอาพวกเศษพวกมันมันออก ลิ่มเลือดลิ่มหยังมันออก แล้วก็ไปล้างซาวเกลือค่ะ พอแต่เอากระดูกหมูหั่นเรียบร้อยแล้ว ล้างซาวเกลือเรียบร้อยแล้ว ก็เอามะระมาหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ มื้อนี้ตุ๋นมะระข้อยสิบ่ได้ใส่หยังมากมายเนาะค่ะ สิใส่แต่กระเทียมบุบหยาบๆเท่านั้นค่ะ กะไปค้างน้ำเลยค่ะ ค้างน้ำแล้วกะใส่เกลือลงไปก่อนค่ะ แล้วกะใส่กระเทียมลงไปค่ะ พอแต่ใส่กระเทียมลงไปแล้วกะใส่กระดูกหมูลงไป แล้วกะตุ๋นไปเรื่อยๆเลยค่ะ หลังจากนั้นเฮากะหมั่นช้อนฟองเนาะค่ะ น้ำต้มเนาะค่ะ เพื่อว่าความน้ำต้มเฮาจั่งใสค่ะ มะระตุ๋นนี่หั่นข้อยสิบ่กินมื้อนี้เลยเนาะค่ะ ข้อยสิกินเป็นมื้อใหม่ค่ะ แต่ว่ากะตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้กะสิเป็นเมนูย่างซี่โครงจักสี่ห้าตอนค่ะ เอามากินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะค่ะ กินส่ำนี้ค่ะ เพราะว่าตุ๋นมะระกะบ่ได้กินมื้อนี้เนาะค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ จนว่าค่ำเลยค่ะ ข้อยกะมาถ่ายบรรยากาศยามค่ำให้เบิ่งค่ะ กำลังตุ๋นมะระอยู่เนาะค่ะ ว่าข้อยกะสิเบาไฟเนาะค่ะ ตุ๋นไปเรื่อยจนว่าน้ำเต็มหม้อ จนน้ำเกือบว่าสิข้อนพู้นละค่ะ ข้อยจั่งแบบว่าซิมรสเบิ่ง กะเครื่องปรุงที่ข้อยใส่นำตุ๋นมะระมื้อนี้กะบ่ได้ใส่หยังหลายค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว ซีอิ๊วขาว ใส่รสดีค่ะ แล้วกะน้ำมันหอยส่ำนี้เลยค่ะ เกลือกะใส่แต่บัดแรกแล้วเนาะค่ะ กะตกแลงมา พ่อบ้านว่าเอามาซิมแหน่ เปื่อยแล้วบ่ เพิ่นว่า ข้อยก็เลยตักมาให้ลาวซิมเบิ่งค่ะ ลาวว่าพอแล้วเด้อส่ำนี้ ถ้าเปื่อยหลายกว่านี้มันสิบ่ได้หยำ เพิ่นว่า มาเด้อค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะ เมนูตุ๋นมะระค่ะ ตุ๋นมะระกระดูกหมูอ่อนค่ะ อ่อนทั้งกระดูกหมู อ่อนทั้งมะระเลยค่ะ แล้วก็โรยหน้าผักขึ้นฉ่ายหอมๆเนาะค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปข้อยจนจบค่ะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดติดตามให้ครัวน้อยๆ ครัวจิรพรรณแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ